สวัสดีครับ ผมดนัย ศรีวัชรเมธากุล ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับ ผมอยู่ในวงการวอลเลย์บอลนะครับ ในการเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ยตั้งแต่ 21 ปีที่แล้วนะครับ เริ่มเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในสมัยที่นักกีฬาของเราเนี่ยยังไม่ขึ้นไปสู่ระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะฝึกสอนนักกีฬาเนี่ยต้องมีในเรื่องของความมีวินัยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นกีฬาเพศทีม ทุกคนจะต้องมีวินัยในเรื่องของการรักษาวินัยของทีมเพื่อให้ทีมของเราก้าวไปสู่ข้างหน้าได้ พูดง่ายๆว่าต้องหมั่นฝึกฝนเรื่องของการมีวินัย อย่างสม่ำเสมอธงไตรรงค์ที่ติดที่หน้าอกมีความสำคัญกับเรามาก เราคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแสดงออกไป นะครับ จะนำไปสู่เรื่องของมุมมองที่คนที่มองเราอยู่ว่าความรับผิดชอบเราเป็นยังไง วินัยเราเป็นยังไง กรอบความคิดเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในเรื่องของกระบวนการที่จะนำไปสู่การที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะเป็นนักกีฬาหรือจะทำหน้าที่อย่างอื่น เมื่อไหร่ที่นักกีฬามีกรอบความคิด มีสติกับเรื่องการพัฒนาศักยภาพตัวเองนั้น มันจะทำให้เรื่องของระบบความคิด ระบบพฤติกรรม หรือการแสดงออกที่แตกต่างออกไป ฉะนั้นบางทีเมื่อเราอยู่ในเรื่องของการควบคุมทัศนคติแล้ว ในบางส่วนเราอาจจะรู้สึกลำบาก แต่เมื่อเราทำ จนเกิดความเคยชินกับมันนะครับ หรือทำจนเรามีการพัฒนาเรื่องทัศนคติที่ดีขึ้นแล้ว นั่นคือจุดบ่งชี้ว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาก้าวไปต่อในได้ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬาเอง หรือจะไปทำงานอย่างอื่นเอง สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับว่า ความคิดเป็นจุดเริ่มที่สำคัญที่สุดของกระบวนการต่างๆ เรื่องของการปลูกฝังในเรื่องของการใช้สารต้องห้ามเนี่ยนะครับ ทุกชนิดกีฬาทุกคนนะครับ ต้องการอะไร ต้องการชัยชนะ สิ่งที่เราจะได้มาซึ่งเหรียญหรือชัยชนะนั้นศักยภาพเราต้องสูงขึ้น บางคนนะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ อาจไปใช้สิ่งในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสารต้องห้ามทางการกีฬา ทำให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น หรือทำให้เราเก่งขึ้นได้เร็วขึ้น มันไม่บ่งชี้ตลอดไปว่าเราจะสามารถเก่งได้ตลอดไป สารพวกนี้ จะมีผลต่อเรื่องของการทำลายร่างกาย นักกีฬาที่ใช้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่สะท้อนกลับมาสู่นักกีฬาเองก็คือเรื่องของการบาดเจ็บ เริ่มต้นจากการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนต้องเลิกเล่น แต่ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการกระบวนการพวกนี้เนี่ยเริ่มจากการปลูกฝัง อยากฝากน้องๆเยาวชนชัยชนะใครก็อยากได้ เหรียญใครก็อยากได้แต่การใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาเนี่ยมันอาจสำเร็จได้เร็วก็จริง แต่ผลเสียมันเยอะมากในวงการกีฬาเนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างมาเยอะแยะนะครับมากมายบางคนประสบความสำเร็จได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมาคืออะไรการบาดเจ็บที่เรื้อรัง ใช้ชีวิตนักกีฬาต่อไปไม่ได้เลยการที่เราประสบความสำเร็จด้วยตัวเราเองสิ่งนี้เราจะเกิดอะไรเกิดความภาคภูมิใจ เกิดเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไป นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราอยู่ในวงการกีฬาได้อย่างยาวนาน เราอาจไม่ใช่แค่แชมป์นะ แต่เราอาจจะเป็นตำนานก็ได้